เพิ่นอุดหนุนเพิ่นแหกมานพี่น้องเอ่ยหนึ่งร้อยกับกระปุกหนึ่งอ่าสามสิบห้าในคู่เมื่อละบ่แน่แน่ลูกเอาในคู่มีจักคนในคู่มีจักคนลูก
อย่าพาอย่าพาอย่าพาสอง อย่าหยาดกัน
ถามข่าวอยู่ว่าเป็นจั่งใดเดะคือว่าบ่เห็นมายามโรงเรียนเรา
แม่หัวแถวมือนี้ซ้อนนางเหียนจะมาเจ็บหัวปวดหัวหมวกเก่าพี่น้องนี่นี่นี่เนาะทุกคนเนาะยาลมโอ้ย
ให้ร่ำรวยๆซื้อได้ขายหมาน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์สุขูสุคนสบายดีเด้อท่านผู้ชมเนาะมาพบพ้อกับตาดำสาวลาวไต่ว่าซ่านว่าสันซาพี่น้องโอ้ยผู้ใดเนาะโทรมาเนาะบาดนี้เนาะน้องอเล็กฮัลโหล
มาแล้ว
เออกำลังไปเปิดคลิป
เลิกเมื่อแล้วนี่
ในคู่เมื่อเบิดหรอบ่
ฮะ
ในคู่เมื่อเบิดหรอบ่
เบิ่งเลยหรือเบิ่งยังยังอยู่สามคน
จะกระบอกในคู่ที่ว่าในคู่แม่ตาดำเราสิเอายาลมมาให้ถ้าแป๊บหนึงเจ้าบ่ได้บอกเราตั้งแต่ทำอิฐบ่
ได้ได้ เบิ่งได้หรือบอกแล้วก่อน
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าบ่บอกเราแต่โลน
แม่กู้แล้วผ่าเมื่อเริ่มแม่ตลาดมาเสียยาลมให้แม่กู้ แม่ตะลำใส่ เออแม่ตะลำแม่ลาน เอามาให้ครูได้ แม่กู้ว่าทุกคนดอย แม่เดียวอย่าลงมาให้อย่าพาเมื่อ
โอเค <laughs> วุ่นวายไพ่ทงตอนเปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะอ่าตาดำสาวลาวใต้หันอ่าจะไปยามน้องอเล็กอยู่ที่โรงเรียนซึ่งอ่าใกล้จะเป็นเวลาที่เพิ่นเลิกโรงเรียนจังซี้นะพี่น้องแล้วก็จะถือโอกาสเอายาดมพี่น้องสมุนไพรดมแล้วมีแฮงดมแล้วรวยแบรนด์ ที เค ของตาดำเองเนาะไปให้ในคู่นำเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นเมื่อตาดำสาวลาวใต้ก็ขอขอบมุขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับทุกคนที่ซัพพอร์ตยาดมสมุนไพรเนาะทุกคนเนาะอ่าตาดำนี่ได้เปิดอ่าเฮ็ดแบรนด์ยาดมสมุนไพรของตัวเองนี่มานี่อ่าเป็นเป็นเดือนแล้วเนาะทุกคนเนาะบ่ทันได้แบบว่าเฮ็ดคลิปเปิดโตเป็นทางการขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าตาดำก็อันมีร้านทาเล็บเจลนำจังซี้นะอันบางทีลูกค้ามาก็จนค่ำจังซี้นะก็เลยแบบว่าเลยตามเลยเลยตามเลยก็ถือโอกาสแบบว่าขายไปนำเลยเจ้าไปนำเลยโดยที่แบบว่าบ่ทันได้เปิดโตสินค้าอ่าตั้งแต่มื้อแรกที่สั่งมาขายเนาะก็คืออ่าเมื่อสองเดือนก่อนบ่ทันได้อ่าของบ่ทันได้มาเนาะพี่น้องเนาะก็มีอ้ายฮักอยู่ฝั่งไทยเพิ่นสนับสนุนเพิ่นอุดหนุนเพิ่นแหกมานพี่น้องเอ่ยหนึ่งร้อยกระปุกพี่น้องอุ้ยของบ่ทันได้มาได้ขายก่อนขอบมกขอบใจหลายๆเด้อสำหรับอ้ายฮักอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่แบบว่าอ่ามักสนับสนุนมักอ่าทำบุญหรือว่ามักแบ่งปันน้ำใจบ่ว่าสิให้กับทุกคนหรือหลายๆช่องจังซี้นะก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะแล้วส่วนอันยาดมที่เพิ่นอุดหนุน เพิ่นบ่ได้ซื้อ เอาไปใส่เองหรือว่าเอาไปเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นอุดหนุนแล้วให้ตาดำนี่นะ เอายาดมที่เพิ่นอุดหนุนหันเอาไปทำบุญเอาไปแบ่งไปปันให้คนฮักคนแพงหรือว่าเอาให้พี่เอาให้น้องตาดำก็ ยายมาเฮ็ดคลิปแหน่บ่ได้เฮ็ดคลิปแหน่จังซี่แหน่หั้นนะปะปนกันไปไปไสก็เอาไปนำถือโอกาสมีคนฮักคนแพงก็ได้แบ่งได้ปันได้ให้เขาเจ้านำแล้วก็มีน้าปองเนาะทุกคนเนาะอยู่กรุงเทพมหานครเพิ่นก็อุดหนุนอ่าสองแพ็คพี่น้องเป็นจำนวนอ่า หนึ่งพัน บาท อ่ามันถืออยู่กระปุกหนึ่งอ่า สามสิบห้าพันกีบ สามสิบพันกีบแล้วแต่โปรโมชั่นจังซี่นะน้าปองเพิ่นก็อุดหนุนยาดมของตาดำเนื่องในโอกาสอ่าวันเกิดของเพิ่นเนาะตาดำก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อน้าปองเด้อน้าปองเพิ่นก็ซื้อคือกันอีกพี่น้องบ่เอาของซื้อที่บ่เอาของฝากให้เอาไปทำบุญให้แน่ว่าซั่นตาดำก็สาธุขออนุโมทนาบุญนำเนาะและมื้อนี้นี่สิอ่าไปยามน้องอเล็กก็สิถือโอกาสแบ่งปันยาดมให้ในครูนำและก็ขอบใจไอโบเด้อล่าสุดเนาะมาอุดหนุนสิบแพ็คไอโบโซล่าเนาะทุกคนเนาะขอบุญขอบใจไอหลายๆเด้ออยากสนับสนุน support อ่าตาดำสาวลาวใต้ซึ่งเป็นรุ่นน้องเนาะถือว่า อ่าเป็นอ่าอ้ายฮักน้องฮักกันผู้หนึงพี่น้องที่เฮ็ดสาย YouTube นำกันขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อเนาะ ไปบ่เว้ายาวพี่น้อง ไปยามน้องอเล็กกันทุกคนไป ในคู่เมื่อป้าเบิ่นล่ะบ่จัก ในคู่เมื่อล่ะบ่ แน่แด่ห้องจะบ่บอกเพิ่นแต่โลน
บอคู่คนหนึงอ่ะเล่าหันไปฮับรู้เล่า
โอ้เอาสบายดีเพิ่นเนตี้
สบายดีว่าสบาย
เพิ่นสิว่าในคู่ซ้อนบ่ดีหลายหันเออ
โอ้ย
ไปใส่นี่แม่นผู้ใดนี่มาสบายดีเบิ่ง
สบายดี
โอ้ย ก้มลงมาหนึ่งส่งจะสิแตก มื้อนี้เลิกโรงเรียนไวแท้แกแน่ลูกเอาในคู่มีจักคนในคู่มีจักคนลูก
อย่าพาอย่าพาอย่าพา อย่าหยาดกันดู
อืม โอ้ยย่าผู้เฒ่าเจ้าเจ้าเด้อโรงเรียนนะบ่ สบายดีในคู่ในคู่ ในคู่ปลอม
สบายดีนะเตี้ยลูก
เออเพิ่นสิว่าในคู่คือสอนบ่อันนี้
อย่าลงซีเค
เสียวยาลมมาให้ในคู่สบายดี
สบายดีกำลังเลิกโรงเรียน
เป็นจังไดในคู่บ่ได้ถามข่าวกันดน บ่ได้มาเยี่ยมมายามลนมื้อนี้มานอกเวลาเด้อ
<laughs> แม่นแต่ว่า ท่านครูอาจารย์เพิ่นก็ ถามข่าวอยู่ว่าเป็นจั่งใดเดะคือว่าบ่เห็นมายามโรงเรียนเรา
แม่นค่ะค่าเวียกตัวเองเป็นแม่ค้าออนไลน์ในครู่ใหม่บ่สบาย
<laughs> คาเวียกเนาะ เลย อ๋อแ
แม่นสบาย
ดี
ม่สาวครูมาอยู่ใหม่
ดี
แหน่สาวครู่มาอยู่ใหม่ซะมางามแท้อยู่บ้านใดสาวครู่
แม่
อยู่นำหว้า
โอ้
สาวครูอยู่นะหว่า
โดย
ปกติ
อยู่ดีมีแรง
ปกตินี่จักโมงเลิก
สามโมงสี่สิบห้า
สามโมงสี่สิบห้ามื้อนี้นอกเวลาเพื่อว่าบ่เป็นการรบกวน
แม่นสี่โมงยัง
โดย
มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอันตาดำสาวลาวใต้หันก็สิเอายาลมมาแบ่งปันให้สาวคู่ลมบางทีว่าเมื่อยกับเด็กๆเนาะ
<laughs> บ่ <laughs>
โอ้ยจะมาปวดหัวแท้มื้อนี้ซ้อนนักเรียนจะมาเจ็บหัวปวด้หัวหมวกเก่าพี่น้องนี่นี่นี่เนาะทุกคนเนาะ
โอ ฮะ
ยาลมสมุนไพรดมแล้วมีแห้งดมแล้วรวย
อ๋อ
เจ้าหน่อยสิว่าโหลมแล้วรวยเลยบ่รวยความมีแห้งรวยความสดชื่นเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เออแม่นแม่น
อาฝากตอนเช้าคู่มีจักคน
ขอบใจเด้อ
มีจักคนหาคนแน่เพิ่น
ห้า
อ่า
ไปใส่เพิ่นแหละ
โดยขอบใจ
เพิ่นเมื่อบ้านก่อนนี่เด้
แม่นเพิ่นเมื่อบ้านก่อนค่ะแล้วก็คู่นี้
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อสาวครูก็สิเอาไปนำใช้
มีแต่มึง แม่นมักแห้งให้ปินมันเด้อ
และนี่ละ แล้วจั่งสิบอกต่อแล้วก็จั่งสิมาอุดหนุน
โดยขอบใจสาวคู่
เอ้ย ใจขอบใจ
แม่นเป็นกำลังใจให้สาวคู่คือกันสาวคู่ปัจจุบันนี้นักเรียนเฮานี่เบิดโรงเรียนนี่มีจักคนแล้ว
นักเรียนมาโรงเรียนนี่
สามสิบห้าสิแม่
ร้อยเท่าใดเกาะร้อยสี่ร้อยสี่สิบสองคนปีนี้
ปีนี้ร้อยสี่สิบสองคน
แม่นร้อยสี่สิบสองคน
โรงเรียนนี่ปหนึ่งหาปห้า
โปรเกียมมีโปรเกียมนำ
บ่เกี่ยมแหน่
มีโปรแกรมนำอืม
แม่นโปรเกียมปหนึ่งหาปห้านำอันนี้เป็นของโปรเกียมเพิ่น
นี่โปรแกรมเนาะส่ำนี้นี่
โปรเกียมอันนี้นี่ปสอง
ป. สอง
ปสองคือตัวน้อยแท้
ปสองนักเรียนปสอง
ป. สองแล้ว
นักเรียนตัวน้อย
ขอบใจเด้อนี่สำหรับสมุนไพรนี่
โดย มีแต่ว่าสิฝากน้องอเล็กเอาเอาไว้ในคู่ยังอีกสาม
เอาไว้เด้อลูกเด้อ
สามคนในคู่เนาะยังสามคนปัจจุบันหาคนเนาะ
อย่า
แม่น
แม่นหาคน
ในคู่หาคนมีหกปออ้าวเดี๋ยวปอเกียมไผสอนในคู่
แม่น โปรเกียม
ป.เกียมหัวหน้าสอน คันเพิ่นไปเวียกเพิ่นก็ฝาก ป. หนึ่ง
โอ้สลับปรับเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นโปรเกียมอะแม่น แม่นอำนวยการเพิ่นสอน
นี่ก็คือห้องเรียนบ้าน
ประถมบ้านคันแยง
บ้านคันแยงที่มี
แม่นเมืองโพนทอง
เอฟ ซี มีคนหาคนแพงพี่น้องเฮาได้มาเยี่ยมยามหลายคนเนาะหวังว่าโอกาสหน้าจะมีเนาะในคู่เนาะ
แม่นแม่น
ว่าสันซามื้อหน้าสิมาขายน้ำเด้อ
<laughs>
ร้อยสี่สิบคนเนาะร้อยสี่สิบปลาย
ร้อยสี่สิบปลายร้อยสี่สิบสองคน
ว่าสันซา
แม่นปีนี้จะมีประชากรเพิ่มน้อยหนึ่งเพิ่มขึ้น
อ้าว อืม
อยู่ดีมีแรงเด้อขอบมุกขอบใจเด้
โดย
อ ร่ำๆรวยๆซื้อได้ขายมานเฮงๆปังๆ
สาธุเนาะพี่น้องท่านผู้ชมก็เฮงๆปังๆคือกันเด้อปัจจุบันนี้นี่อันในคู่อยากสอบถามน้อยหนึ่งโรงเรียนโรงเรียนเฮานี่นักเรียนเรียนไหลอยู่บ่
<laughs> นักเรียนเรานี่ส่วนหลายก็เรียนได้มีแต่นักเรียนจำนวนน้อยหนึ่งที่ว่าบ่ได้เนาะครึ่งๆหั้นแหละ
อืม
บ่ครึ่งดอกที่ว่าที่ว่าเรียนบ่ได้หั้นนะส่วนหลายจะเป็นนักเรียนสาเหตุจากว่าพ่อแม่ไปทำงานอยู่บ่อนไกลจั่งซี้ฝากลูกไว้นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่บางเทื่อเขาก็มาโรงเรียนบ่ปกติจั่งซี้
สาเหตุ อื ม
เราจะได้ไปนำเอามาบัดขาดบาดบ่บัดว่าเขาเรียนบ่ต่อเนื่องสาเหตุของเราสอนเขาบ่ได้ญ้อนว่าเขา บ่สู้มาโรงเรียนให้เราสอนน่ะ
บ่สู้มาโรงเรียนแหละส่วนค่าเทอมค่าโรงเรียนนี่บ่เป็นเหตุและบ่เป็นปัจจัยติน้อ
แม่น บ่ บ่เป็นปัจจัยบ่แพง
บ่แพงน้อ โรงเรียนเรานี่เป็นโรงเรียนรัฐหรือโรงเรียนเอกชนนายครู
โรงเรียนประถมคันแยงนี่เป็นโรงเรียนรัฐ
โรงเรียนรัฐ
โอ้ เป็นโรงเรียนอันน่ะที่ว่าสร้างคือจั่งว่าได้ทุนจากพระอาจารย์เดะ พระอาจารย์อยู่บ้านเรานี่พระอาจารย์
โดย พระอาจารย์
บุญมีกันหาวงศ์ แล้วก็พระอาจารย์สีทองกันหาวงศ์
สาธุ อื
บ่หรือว่าจั่งใดนามสกุลเลาสิแม่นนี่แหละ
ม ว่าซั้นซะ
อ้ายน้องเลาเป็นอ้ายเป็นน้องกันเนาะ แม่นได้จากเพิ่นแหละ
โดย
ส่วนหลายส่วนน้อยก็ได้นำประชาชนแหน่บ่หรือจั่งใด เขาเจ้ามาสอนบางหนึ่งนี่นะก็บ่รู้ข้อมูลหลาย แต่ว่ามาโรงเรียนหลังนี้แล้วแล้ว
โดยโดย
ได้ขึ้นอยู่แล้วเดะ มานำหลังว่าซะ
โดย
แต่ว่าข้อมูลบ่หลาย
อาจารย์มานำหลังก็เลยบ่ค่อยรู้เรื่องราวตั้งแต่ต้น
แม่นเป็นเป็นครูมาแต่ทางอื่นมาสอนอยู่นี่
อืมประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้สาวครูเด้อสาวครูใหม่ก็สู้ๆอย่าสิทันฟ้าวท้อกับเล็กน้อยเด้อนี่นี่รุ่นนี้แฮ่งสอนยากเด้นี่สอง
โดยขอบใจ
สาวครูมาใหม่
สองคนนี่
ใหม่
นี่
มาใหม่
บ่ทันได้รับสกล
นี่ ว่าซั่นซะสาวครูอันคันเราเอิ้นภาษาบ้านบ้านเราสาวครูอาสา
แม่นอาสาไปอาสา
แม่น มาเป็นอาส
สาวครู
ก่อน
า
อาสาก่อนจักปีน้อ
อาสา อิงตาม
เดี๋ยวอีกตาม
แล้วแต่เราจะอาสาบ่
ตามเรา
แม่น
แล้วแต่จะว่า
อืม
แล้วแต่ขั้นเทิงเพิ่นสิเห็นพู้นแหละ
มีทุนมา
โดยเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย โดยขอบใจ
ขอให้ได้ ตามเป้าไวๆเนาะประสบผลสำเร็จไวๆเด้อสาวครูอาสาก็หลายเนาะพี่น้องอะสุดท้ายนี้ตาดำก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวครูทุกคนเด้อ
สาธุ โดยขอบใจขอบใจ
จ้า
ที่บ่ว่าสิอยู่ทุกๆโรงเรียนเนาะถ้าได้มีโอกาสไปบ้านใดเมืองใดตาดำก็สิแวะเอายาดมให้เด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นซะมื้อนี้นี่สิขออันไปต่อกับเด็กๆก่อนขอบใจหลายๆในครู
โอเคโอเคจ้า
ขอบ
ขอบใจ
ขอบใ
ใจขอบใ
เด้
จ
จ
อแม่นเดี๋ยวสิฝากนำอาเล้งไว้ให้ในครูอีกสามคนเนาะ
บ๊ายบาย
อือฮึ
เออโอเคไปเมื่อเมื่อเมื่อมันสิ
อยู่ใกล้ๆ
แต่งข้าวแต่งแลง
<laughs> ปลื้มดีใจ
โดย
<laughs>
มักแห้งให้ปิ้นเด้อ
เนาะ